สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่ Candy SuperGal ค่ะ
ครับ ชะเอมครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอสังหาง่ายๆ by Candy SuperGal นะคะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ประเทศจอร์เจียกันนะคะ ซึ่งประเทศนี้นะคะเป็นฟรีวีซ่านะคะ คนไทยเราเนาะไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็สามารถอยู่ได้ 365 วันเลยนะคะ ดีงามนะคะ ส่วนครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะ จะไปลงที่โดฮาก่อนนะคะ แล้วก็โดฮา ปุ๊บ พักเครื่อง 8 ชั่วโมงปั๊บ แล้วก็ ไปที่จอร์เจียนะคะ ตอนนี้แลกเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เมืองหลวงอะไรนะทบิลิซี่ใช่ไหม
ชื่ออะไรนะ
ทบิลิซี่ ทบิลิซี่
ทบิลิซีนะคะ ทริปนี้จะเป็นกี่วันนะคะ
กลับ15ครับ
ก็ประมาณ
5-6 วัน
6 วัน 5 คืนนะคะ เราจองตั๋วเครื่องบินเองนะคะ รอบนี้นะคะตัดสินใจอย่างปุ๊บปับนะคะ ก็เลยจองได้ในราคาประมาณตกคนละประมาณ 30,000 นะคะ ไปกลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปเองนะคะ ยังไงก็ติดตามชมพวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม
ตอนนี้นะคะก็ โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยนำเงินนะคะ เป็นเงินไทยนะคะ มาแลกเป็นเงินดอลลาร์นะคะ ที่ Super Rich ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเงินดอลลาร์นะคะ ไปแลกต่อนะคะ ที่จอร์เจีย เป็นเงินสกุลของจอร์เจียเนาะ นี่นะคะ เป็นมื้อแรกของเราบน Qatar Airways นะคะ โทษนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว คลิปไม่ชัดนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ คือกินไปแล้วครึ่งทางนะคะ มีอะไรเอ่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่นะคะ
ไส้กรอกกินอยู่แล้ว
แล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยอะ ครัวซองอร่อยมาก นะคะ ดีงามนะคะ มีไวน์ด้วยนะคะ กินแล้วหลับไปเลยเนาะ โอเคนะ กับข้าวโอเคนะ
Showing 33 degrees Celsius with some light winds from the north. If you'd like to set your watches.
ถึงแล้วนะคะ landing นะคะ โอ้โห ติดตมจ้า ไหนใครบอกว่าง่าย โอ้โหถามเยอะเชียวถามว่าอะไรบ้างเนี่ย
อืม ว่ามึงมาเฮ็ดหยังบ่มีโรงแรมมึงมาเฮ็ดหยัง
จองโรงแรมหรือยัง มีตังติดตัวเท่าไหร่ อะไรเงี้ย โอ้โห เยอะ กว่าจะได้ แล้วก็ตะกี้นะคะ หนูแลกเงินแล้วนะคะ หนูแลกเงินที่สนามบิน แต่ พอดีมีเพื่อนที่อยู่ที่นี่นะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องรีบแลกนะคะ ไปแลกข้างนอกได้ไม่เป็นไร ถึงแล้ว มีคนมารับเรานะคะ กริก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  ตอนนี้อากาศเย็นนะคะกำลังสบายเลย
ข้าวผัดสองกล่องเผื่อหิว
อ๋อขอบคุณค่ะ คันนี้นะคะรถน่ารักมาก
รถทุกโซเวียต ช่วงกี่โมงกี่โมงต้องยื่นเรื่องในการประท้วง
ครับ
แล้วกี่โมงเลิกอะไรเงี้ย ค่ะ บัตรถูกด้วย30-40นี่เอง
อันนี้คาจาปุรินะคะ
เอาออกโชว์เลยค่ะเอาออกโชว์ถ่าย
อันนี้ไส้
ขอดูหน่อยนะ
เลยค่ะ
ชีส
คะ
นะฮะ
นี่คือคาจาปุรินะคะมันเป็นจังได
คือเป็นจัง
ลองชิมดูลองชิมดู
ชิมดู
เป็นถั่วมั้งเนี่ย
น่ากินอยู่เนาะ
มันก็ขนมปังบ้านเราแหละ
อืม
มันจะมีไส้ถั่วป่ะ
ก็เป็นมันมัน
มีมันฝรั่งป่ะพี่
เป็นขนมของเขาเนาะ
มันมัน
น่าจะมีมันฝรั่งกับชีส
เป็นรสชีสนะคะข้างในน่ากิน
มีชีส มันเค็ม
กำลังรอคิวจ่ายตังค์
ๆอันนี้เราก็
นี่นะคะเพื่อนร่วมทีมของเรานะคะวันนี้ <laughs> เราจะเดินทางด้วยแท็กซี่นะคะวันนี้
ยังให้น้องเขานั่งขายของเที่ยงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้
<laughs>
Это вам?
ไปไหนกันครับวันนี้
Карта.
ไปไหนเอ่ยไปเที่ยวในเมืองนะคะ
เขาบอกเผื่อใช่ไหม
ไปเที่ยวในเมืองครับวันนี้
เราไปไหว้พระแม่จอร์เจียกันจ้า
เขาเรียกว่า Mother of Georgia เนาะ
Mother of Georgia
จ้ะ
คาเทียละเดียเดีย
კახეთი, ყაზბეგი, მცხეთა, no problem.
ลำเดนี่ลำเดนี่
რა ვიცი, გააჩნია.
กูดาวรีพาโนรามาคาสเบกิทบิลิซีมิสเกตอารัมเดนี่
300 ლარი.
300ไปกลับ300ก็ไม่แพงนะ
აა.
พาไปเที่ยวกูดาวรีพาโนรามาคาสเบกิแล้วก็มิสเคตาขากลับมาทบิ
Yes. აა. Yes.
เออก็โอเคเนาะก็เรียกพี่เขาแบบ
ลิซี ทบิลิซีเอาเราเก็บไปก่อน
ენაღი, ოდბე,
ลำเดนี่
კახეთი
ไปบีซิกนากี
250, 300 ლარია. Yes, გორი, ოფლისი ხე.
อัมเดนี่
გორი
โกริโอเปซิเก
200 ლარი.
ออราซิลาลี
ที่นี่รถเขาประมาณเท่าไหร่คะพี่
โอ้อย่างถูก
ราคา
หลักราคาซื้อนะ
ค่ะ
อย่าง ชี้ให้ดู มาแซงมือสองคันหลักประมาณ300,000 400,000อะ
โอ้
บ้านเราคันกี่ล้านอะ
โหหลักแสนแสนบาทหลักแสนบาท
มันไม่มันภาษีมันไม่ภาษีเหมือนบ้านเราไง
อืม
เขาเอาพวกงานศิลปะมาขาย เรียกว่าตลาดไดบินเนี่ยชาวบ้านนะไม่ใช่แต่เขาจะไม่ก๊อปปี้งานนะเขาจะขายงาน original เท่านั้น
ครับอ๋อ สวย
ทำเกี่ยวกับทางราชการอะไรต้องมาที่นี่ทุกอย่าง ทำพาสปอร์ตทะเบียนบ้าน
ครับ
อะไรทั้งหมด
โหที่ว่าการอำเภออลังการมาก
โอ้ที่ว่าการอำเภอ
ไฮโซ
เหมือนศาลากลางบ้านเราเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ
อือหือ
ศาลากลางจังหวัดบ้านเขา
ย้ายบ้านย้ายทะเบียนบ้านอะไรก็จะอยู่ที่นี่หมด
อันนี้คืออะไรอะคะอัน
อันนี้มันอะไรไม่รู้แต่เห็นเขาให้ประมูลอยู่นะตรงเนี้ย
กลมๆเนี่ย
ตอนแรกคงจะสร้างไว้เหมือนจัดพวกจัดงานอะ
ตอนแรกเขาจะสร้างไว้เป็นไอ้นั่นน่ะคอนเสิร์ตจัดคอนเสิร์ตแล้ว
เออลานคอนเสิร์ตฮ
อ๋อ
เออค่ะ
อลอะไรพวกเนี้ยเขา
พอดีงบมันไม่พอเขาก็เลยหยุดเลย
งบไม่พอ
อ๋อ
แต่เขาประมูลอยู่พี่ไปเห็นในเว็บประมูลของ
อันนี้ที่พี่ข้าม
ใช่ไหม
รัฐบาลอ่ะ
สะพานไงเมืองเก่าเมืองใหม่ใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าสะพานพีซบิดค่ะ
อ๋อเชื่อมระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ใช่ไหม โอนทาวกับอันนี้ แม่น้ำตรงกลาง
นี่นะคะกระเช้าที่เราจะไปขึ้นกันค่ะ
ფასი ცოტა პატარა, როცა 6 კაცია, ცოტა დიდი ფასია ხოლმე და არ არის პრობლემა ყოველთვის.
โอเคนะ
เออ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 
อยู่กับยายดาว
ตอนนี้อยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ใช่เห็นเขาโพสต์ลงอยู่ เพ้อไปเป็นปีเลยอ่ะมาครั้งแรกอ่ะ เช่น
อากาศวันนี้อยู่ที่กี่องศาคะพี่เอ็ม
17
ประมาณนี้เนาะ7เย็นๆนะคะใส่ แต่งตัวแบบ สบายๆมาได้
เขาก็กินไม่แพงนะ
นี่คือต้นไม้นี้ใครมาต้องถ่ายนะคะ ตรงนี้ผลไม้ขายนะคะ
ที่พี่ดูแรกอ่ะ
เนี่ยเขาก็จะมีน้ำทับทิมขายนะคะมีผลไม้ขายด้วย
โอ้เลิศมาก
โอ้ยสวยอ่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ ไปซื้อตั๋วกันนะคะ
ได้ครับ
มันหลายคนไงเรา
ที่นี่คนเขาก็ยังใส่แมสกันอยู่นะคะแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนาะตอนนี้
อยู่นี่งานดีนะครับอยู่นี่
ดีมากผู้ชายหล่อมาก <laughs> เมื่อคืนนี้โอ้โหเจอมาหลายดอกหล่อมาก เขาจะเป็นแบบ เข้มๆอ่ะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็น เดี๋ยวต้องพาไปดูเองอธิบายไม่ถูก
กึ่งกึ่ง โอเค
อันนี้เป็นค่าขึ้นนะคะเป็นคนละ2เจลนะคะ เท่าไหร่นะ2คนละ2ลีเนาะ เพราะตะกี้นะคะตัด
I'm sorry.
ผ่านบัตรเครดิตนะคะคนละ2ลี
มี อันนี้เป๊ะ
เข้ามาแล้วนะคะ ประมาณคนละ20 บาทนะคะค่าขึ้น
เฮ้ย
น่ารัก คือขึ้นมาแล้วนะคะ
อืม
โอ้ เสียว <laughs>
อันนี้แม่น้ำ
กระเช้านะไอ้บอลลูนนั่นก็คนละประมาณ30
อืมขึ้นบอลลูนได้ด้วย
ถ้าจะขึ้นอ่ะ แต่มันถ้าขึ้นกลางคืนก็จะเห็นแบบไฟ
ต้องขึ้นกลางคืนน่ะบอลลูน มันจะสวย
วันนี้น้ำมันแรงแล้วเนี่ยน้ำมันขุ่นมากเลย
อืมน้ำไหลแรง
คนทำแพทำโป๊ะเต็มเลยพี่ด้า
อืม
ร้านอาหาร ประหนึ่งว่าแม่น้ำเจ้าพระยาไปกินกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าพระยา
เดี๋ยวชี้ให้ดูว่าแต่ก่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
มีพระแม่ที่อาร์เมเนียด้วยเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
อืม อ๋อเป็นพี่น้องกัน
อันนี้เราอยู่ที่ Martyr of Georgia นะครับ
Mother of Georgia นะคะ เขาบอกว่าคนที่นี่นะคะ แจ้งว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขออะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็เลยขอไปแล้วค่ะเรียบร้อยตะกี้ขึ้นไปแล้วนะคะ
แม่ตอนนั้นมาขอเหมือนกัน บอกว่าขอล้านไม่เกิน400ลงมาปุ๊บได้ล้านเลย
เฮ้ย โอ้โห ปุบปับ
ต่อไปทางนู้น
เก่งเก่งเก่ง
นางกล้าเนาะ แต่ย่านเนาะนะ
อันนี้เรียกว่าป้อมนาฬิกาล่าค่ะ
<laughs> นี่นะคะ ป้อมมาริกาล่าค่ะ
ว่ามาแล้วกริกละ
กาลิกา
นาฬิกาละไง
นาฬิกาล่าเหรอ
นาฬิกาละ อ๋อนี่ที่เขาตีกอง เหมือนกองงาน มือดีๆนะครับระวังตกบันไดนะ
<laughs> อ๋อที่เป็นอันนี้ใช่ไหมคะเขียวๆตรงนี้
ถ้าเป็นหมาเขตในเมืองจะเป็นแท็กสีเหลืองถ้าหมาเขตนอกเมืองก็จะเป็นแท็กสี
อ่า
อ๋อนี่แกมาจากนอกเมือง
ไหนของหนูมานอกเมืองเหรอ
ก็มาไกลนะเนี่ยมาเที่ยวไกล
<laughs> หมาป่านเนี่ย เดินไปเลยค่ะ
อืม
อายุเมือง 1,500 ปีนะคะ
เก่ากว่าอยุธยาอีกนะ
1,500 ปีอะสุด
หลัง
อืมเนี่ย
ไปค่ะต้องไปทางนี้ค่ะตรงนี้สวย ขึ้นไปถ่ายตรงระฆังอ่ะสวย
ขึ้นไปไฟอยู่แถวนี้หรอ
เหนื่อย ถ้ามีข้างในก็มีข้างนอกก็มีแต่ก็เป็นสีส
แล้วเขาหยอดตรงไหนคะเนี่ย อ๋อนี่ไง ตู้ทำบุญ หยอดตรงนี้นะคะ เห็นมีเยอะเหมือนกันเนาะ
ขึ้นไปไม่ต้องไม่ไปด้วย สวยอยู่
ปลาเราขึ้นจ้ะ
ขึ้นไป
ลองดู
อ่ะขึ้นไป
ปลาเรา
เอาไอติมมากี่อัน
เอา
อันเดียวก็พอแล้ว
อันเดียวครับ
ลำได้นี่
เที่ยวไหมครับ
กาลีมินดา
มาแวว
เอาน้อง
อันนี้เป็น ไอศครีมไวน์นะคะ เป็นไงคะไอติมไวน์
อร่อยครับเย็น
อันเท่าไหร่คะ
ๆอันละ4 บาท
อันละ4 บาท อ๋อ4 ลี่
สี่นี่
<laughs> ค่ะ
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลย
ไอติมไวน์นะคะ อร่อย
ไปดูไปดูก่อนไปดูไปดู
ห้องนี้นะคะ อ๋อ น่ารัก
ห้องนี้เหรอ มันรวมด้านหลังตรงนี้เลยพี่
ไม่รู้อ่ะ มันทะลุได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้มันแค่นี้
โอเคนะสะอาดสะอ้าน อาบน้ำ คืนหนึ่ง80 ลี่นะคะ แต่ว่าก็โอเคนะ แบบวิวสวยอะถ้าใครชอบนอนในเมือง แล้วก็มีวิวดีๆนะคะ 80 ลี่โอเค มาดูลาดราวไว้ก่อนนะคะ
อันนี้จะต่ออะไร
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ โอเค
แต่ห้องนี้ไม่มีระเบียงไม่เอาหรอก
เดี๋ยวดูห้องนี้ ห้องนี้ก็จะกว้างขึ้น
อันนี้ไม่มีระเบียง
อ๋อ
อันนี้มีระเบียงแบบโรงแรม
ที่เป็น
แต่เขาก็พี่จะแพงกว่า
ครับ
เดี๋ยวไป ก็สวยดีนะไว้ครั้งหน้าเนาะ ครั้งนี้มาดูไว้ก่อน
เอาแก้วไซส์ไหน
นี่นะคะเราสั่งน้ำทับทิมนะคะ แก้วนี้นะคะ 12 ลี่ ดีงาม นี่ไง โอ้คั้นสดๆอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ บ้านเราไม่ได้กินหรอกเด้อ
ไม่มี บ้านเราหากินยาก ต้องไปกินตามพวกไชน่าทาวน์อะเนาะที่บ้านเรา
ว้าว
น้ำแข็งกันไง
ว้าว
กี่ลูก
สดๆ fresh มาก
น้องหมุนไปด้วยนะ
Thank you.
เอาน้ำอะไรอีกคะ
Water.
อร่อยมาก
น้ำเปล่าแพงกว่า
น้ำเปล่า2 ลี่
แต่เวอร์
น้ำเปล่า1 ลี่
อันนี้สั่งน้ำส้มไปอีกแก้วหนึ่งนะคะ เท่าไหร่พี่เอ็มเท่ากัน
เท่ากัน
12 ลี่
ใช่
เท่ากันแก้วใหญ่เหมือนของเรา
แก้วละ100โอเค
เกือบล้น
มาแล้ว ชิมดิ
เปรี้ยวเลย
เป็นไงคะ
เปรี้ยวดิ
สวยนี่นะคะถ้าเราจะมาพักที่นี่กันพรุ่งนี้ โอเคเลย โอเคโอเค good
เออ
มีอาหารเช้าดีนะอาหารเช้าที่นี่ดีมาก
เลิศเด้อ
โอ้โหสวยมาก
ก็นอนนี่ยาวๆไปเลย
เออ
<laughs>
<laughs> นอนจนกลับไปแล้ว
ต่อได้ไหม If like
3 วัน
more three night is can discount or this price เดี๋ยวค่าให้ถ้าจะจองก็ให้
reserve ไปเลยปะ
จองไว้เนาะโอเค
โอเค
จะเป็นห้องนี้เลยใช่ไหม
จองห้องเนี้ย
Yes, I mean maybe another view, maybe this room bigger or this same price, same room.
Bigger than others.
Can same price.
อะไรนะคะ
ครอบครัวพี่
คอคบี
แปลว่านกยูง
โอ้ยล็อบบี้น่ารัก
จองไหม
จองไว้เลยพรุ่งนี้
อยู่จนจบทริปก็ไม่ขี้เหร่
เนาะอยู่ไหม
เนาะ
ถ่ายรูปไหม
นี่เดี๋ยวมาอาบน้ำร้อนกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอาบกันพรุ่งนี้เนาะ
เนี่ยก็เราลงแชร์เราไป
เป็นสะพานแห่งความรักนะคะตรงนี้
นี่ ร้านอาหาร
อะไรอ่ะ
Restaurant
เออนี่ไงเดี๋ยวเขามากินข้าวกัน
จอร์เจียสตอรี่ด้วยครับ เอาน่ากินด้วยล่ะ เออต้องมา
อ้ายมีทับทิม <laughs> นี่ไงเราไปถ่ายรูปไปตรงนั้นกัน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้แล้วถ่ายให้
ก็อยู่โอนทาวค่ะมาดูน้ำตกกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงเขาเรียกว่าเป็นโอทาวนะคะแล้วก็จุดสิ้นสุดนะคะจะเป็นน้ำตกแห่งนี้นะคะต้องมาดูนะคะตอนช่วงหน้าหนาวนะคะน้ำตกเนี่ยก็จะกลายเป็น เป็นน้ำแข็งเนาะแต่ว่าส่วนหน้าร้อนนะคะเขาบอกว่ามีเขียดเยอะมากเลยเหมือนบ้านเราเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวอยากเซลฟี่กันหน่อย
สวัสดีครับ สำหรับจุดนี้เราจะพามาดูบ่อน้ำพุร้อนนะครับ กลางเมืองทบิลิซีนะครับ ที่เห็นสัญลักษณ์อยู่ด้านหลังคือเป็นนกเหยี่ยวนะครับ ที่พระมหากษัตริย์สมัยโบราณของที่จอร์เจียนะครับ ก็คือ มาเก็บ เหยี่ยวนะครับ ที่ปล่อยไว้แล้วก็ล่าเขาล่าเหยี่ยวกันสมัยก่อนเนาะปรากฏว่า มาพบเหยี่ยวที่ล่าครับ ตกอยู่บริเวณนี้ แล้วมันอยู่ในสภาพที่สุกนะครับ ก็เลยตกใจสงสัยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น พอหลังจากมาเจอสภาพเหยี่ยวปรากฏว่าบริเวณนี้มันมีน้ำพุร้อนนะครับ มีน้ำพุร้อนอยู่บริเวณด้านหลัง ก็เลย
มาสร้างเมืองกันตรงนี้
ย้ายเมืองหลวงนะครับมาสร้างเมืองอยู่ที่ จุดบริเวณที่ตั้งแห่งนี้ที่ประเทศจอร์เจียคือเมืองหลวงทบิลิซีนะครับ
สมัยก่อนชื่ออะไรนะ
1,500 ปีมาแล้วนะครับ
ทิวลิปเนาะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณโอทาวเนาะ
ลืมคาเฟ่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาพักที่แถวๆนี้กันนะคะพรุ่งนี้ เขาบอกว่ารถยนต์ที่นี่ถูกมาก มาสแตงหลักแสน <laughs> แล้วก็ที่นี่นะคะไวน์ราคาถูกมากค่ะขวดหนึ่งประมาณ500-600เนาะ
อันนี้กำลังหมาเนี่ยหมาเขียว
นี่หมาเขียว
อันนี้มาจากนอกเมืองวะ
หมาจร โอ้โหหมาอ้วน มานี่ต้องมาซื้อพรมหรือเปล่า ซื้อพรมกลับบ้านไหมอ่ะ
เป็นย่านซีซีเซ่
ครับ
อันนี้นะคะเบเวอรี่ฮิลล์ <laughs> เป็นย่านที่ราคาแพงแล้วก็ต้องแบบมีรีโมทนะคะถึงจะเข้าได้ไม่ใช่ว่าใครเข้าได้ทุกคนเด้อ
ที่ออฟฟิศแต่อยากไปเนี่ยสามที่เนี่ยไปก็ คนละ 70เอง
Tomorrow we have Kazbegi Gudauri.
ก็ไป
อ๋อ
We are snow.
ทุกวัน ไป
We have winery tour and we have
70คนละ 70 เอง
Borjomi, Rabati, Vardzia. Yes.
ก็คือต้องซื้อก่อน ไว้
Look, look, girls.
วัน หนึ่ง
Look, guys. 70 lari one person Kazbek. If you reserve now, I give you for benefit. This is same like airport ticket, flight ticket. 70 for three person, 210 lari. I do just for 150 lari.
บางที people
Huh?
No, I mean this where we go
You did this?
อานานูรี
Yeah, Jinwali.
เป็นเขาเรียกว่ามันอยู่ในยุคประวัติศาสตร์มนุษย์ยุคหินเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่มันอยู่คนละ area ทางนี้ อันนี้แล้วก็จะเป็น ฝั่งเนี้ยเขาจะไปโซนเดียวกัน
This different, different. This small, this big 16 etage.
โอเคเนาะตะกี้คือซื้อซิมไปแล้วนะคะเรียบร้อยได้เป็นซิมของยี่ห้ออะไรนะพี่เอ็ม
จีโอเซล
GO Sale นะคะ20 บาท
20เจล
20 เจลนะคะ เป็นunlimited
ประมาณ200
unlimited นะคะ 5 วันนะคะ ก็ดีงามอยู่ค่ะ 20 เจลเท่าไหร่คะพี่เอ็ม
ประมาณ200 บาท
ประมาณ 200 บาทนะคะ ถ้าซื้ออยู่ที่สนามบินนะประมาณ 35 เนาะวันนั้นดู